วันที่ 3 สิงหาในกิจกรรมแฮร์รี่พอตเตอร์ คือถ้าจะเปรียบจริงๆมันเป็นแค่การ kick off เฉยๆเพราะว่าจริงๆแล้วในขบวนนักศึกษาเนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะพูดเรื่องนี้อยู่ ผมคิดว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์ อย่างตรงไปตรงมาสักที
ด้วยความ ให้เกียรติและเคารพต่อตัวเองต่อพี่น้องที่มาฟังและเคารพให้เกียรติอย่างสูงสุด ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพูดถึงบทบาท ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เกี่ยวกับการเมืองไทยที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ ที่นิสิตนักศึกษาและประชาชนลุกขึ้นมาชุมนุมเรียกร้องทุกวันนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะหลายคนต้องการจะตั้งคำถามต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของพวกเรา แต่การกล่าวอ้างเหล่านั้นมันจะไม่มีน้ำหนักเลยหากพวกเราไม่มีการพูดด้วยเหตุด้วยผลและตรงไปตรงมาตามหลักของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อย่างที่เห็นครับมันกระแสตอบรับมันดีมากเกี่ยวกับเรื่องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นการ kick off ที่คนไปฟังก็ดีตำรวจก็ดีหรือไม่นักข่าวก็ยังตั้งตัวกันไม่ติดนักข่าวหลายสำนักนะครับ ลบคลิปวันที่ 3 สิงหาไป นะครับก็มีไม่กี่สำนักที่ยังเหลืออยู่บางสำนักข่าวก็ถ่ายทอดสดแต่ว่าพอจบปุ๊บเขาก็เอาออก เขาไม่มั่นใจ การพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์มันอยู่ในองค์ความรู้ของเราระดับหนึ่งคือผมติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ทำคดี112มาแล้วคือเรารู้ว่าบทบาทของสถาบันกษัตริย์ต่อการเมืองไทยมันมีเรื่องไหนที่มันไม่ปกติบ้าง เอาเข้าจริงเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์หรือการด่าการเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตยที่มันมีกษัตริย์อยู่ การที่คนรู้สึกไม่ปกติไม่พอใจเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาคือเราห้ามความรู้สึกคนไม่ได้ใช่ไหม แต่การที่ เราไม่ได้มุ่งหมายถึงขนาดจะไปตั้งกองกำลังมายึดพระราชอำนาจหรือว่ามายึดทรัพย์ของท่านคืนเนี่ยผมคิดว่ามันชัดอยู่ว่าเราไม่ได้มีส่วนนั้น การแก้ปัญหาที่เราเสนอไปมันก็แก้โดยกฎหมาย ไม่มีความจำเป็นแล้วก็ไม่มีการคิดเรื่องการใช้กำลังหรือการไปทำอะไรที่มันอยู่นอกกรอบรัฐธรรมนูญเลย ก็สบายดีครับสู้ต่อไปนะครับสำหรับคนที่อยู่ข้างนอก ส่วนผมก็อาจจะอยู่ข้างในสักพักนะครับแต่ว่าการขังก็ไม่ได้ มีผลต่อตัวผมนะครับเพราะว่า เราเกิดมาเพื่อสู้
มองเข็มนาฬิกา ว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้รับการปล่อยตัวออกมาต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องทุกคน คุก มันขังเราได้แค่ร่างกาย ผมอยู่ในคุกผมพยายามนอนคิดถึงวิธีการ ที่จะต่อสู้ของพวกเรา คิดหาทางแพ้คิดหาทางลงหาไม่เจอ บอกว่าให้ถอยคนละก้าว ฝากไปบอกเผด็จการในวันแรก ที่ทนายอานนท์ออกมามึงถอยหนึ่งก้าวกูจะก้าวข้างหน้าอีกหนึ่งก้าว การต่อสู้ครั้งนี้ถ้าเป็นรถไม่มีเกียร์ถอยครับพี่น้อง สำคัญที่สุด อย่าพยายามมาลดเพดานของพวกเรา พวกเรากำหนด ข้อเรียกร้องไว้3ข้อ ถ้าจะลดเหลือข้อเดียวคือข้อที่3
เวลาผมไปพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์บนเวทีเนี่ยเรามีความกลัวนะ การชนะความกลัวได้คือความกล้าหาญเราต้องเอาความกล้าหาญขึ้นไปพูดบนเวทีพูดไปแม่งก็เหงื่อออกเต็มมือมันมีความกลัวอยู่ ในขณะที่คนรุ่นใหม่เนี่ยผมคุยกับพวกเพนกวินพวกลุงหรือว่าหลายๆคนพวกท่าเทพ เขาไม่ได้มีความกลัวนะเขาไม่ได้มีความกล้าด้วยแต่เขาขึ้นไปบนเวทีพูด ในความรู้สึกที่ว่าเขาพูดเป็นปกติเนี่ย ดังนั้นเวลาเราเห็นเพนกวินพูดเนี่ยเราจะสัมผัสไม่ได้ถึงความกล้าหาญของมันเลยเพราะว่าความกล้าหาญของมันคือความเป็นปกติ พูดอย่างเงี้ยมันจะผิดได้ไงคือเวลามันพูดมันไม่รู้สึกว่ามันกลัวไง มันจึงไม่ใช่ความกล้ามันเป็นความปกติของคนรุ่นใหม่ ป้ายที่ไอ้นักเรียนนักศึกษาไปชูเนี่ยมันเป็นความปกติเขาไม่ได้คิดว่าเขากล้าไปชูนะแต่มันเป็นความปกติในความใน generation เนี้ยไอ้ความกล้าของรุ่นเรามันกลายเป็นเรื่องปกติของคนรุ่นใหม่แล้วคือถ้าเอาแว่นคนรุ่นเก่าไปส่องมันก็ก้าวร้าวอ่ะแต่ถ้าเอาแว่น คนรุ่นใหม่หรือว่าแว่นคนทั่วๆไปทั่วโลกเขาทำกันเนี่ยเรื่องอันนี้เรื่องปกติ อังกฤษประเทศที่เขาเจริญแล้วฮะ การไม่พอใจอะไรบางอย่างแล้วพูดออกมาตรงๆเนี่ยไม่เป็นเรื่องปกตินะ รถติดจากขบวนเสด็จมันก็บอกว่ารถติดจากขบวนเสด็จ แล้วจะให้ยังไง คือ มันเป็นเรื่องปกติคือถ้าเรา ลืมอดีตได้แล้วเรา ตื่นขึ้นมาวันหนึ่งเนี่ย มาเจออะไรแปลกๆเนี่ย มันก็ต้องพูดแต่ว่าที่เราไม่พูดเพราะเรามันมีความทรงจำในอดีตไงเราทำให้เราไม่กล้าพูดแต่คนรุ่นใหม่มันตื่นขึ้นมามันเกิดขึ้นมามันเจอเรื่องแปลกๆเลยแล้วมันไม่มีความทรงจำที่มันอันนี้ในอดีตมันก็พูดออกมาตรงๆก็แค่นั้น นี่ตำรวจเฮ้ยตำรวจเห็นไหมตำรวจไหมหัวล้านตำรวจ คือถ้าเราเป็นประชาธิปไตยนะครับแล้วก็มีสถาบันกษัตริย์ที่อยู่ในร่องในรอยจริงๆเนี่ยมันชนะร่วมกัน คือทุกคน happy ร่วมกัน แต่ ความที่มันไม่เคยเป็นอย่างนั้นอ่ะเอาจริงๆเราไม่เคยเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุขอย่างแท้จริงอ่ะอย่างที่สากลโลกเขาเป็นกันเราไม่เคยเป็นเลยนะคือถ้าเราสามารถไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย ฝ่ายเจ้าก็อยู่ได้ นะครับฝ่ายที่ไม่เอาเจ้าก็ยังอยู่ได้เพราะว่าเจ้าไม่ได้มีอำนาจในการบริหารจัดการอย่างแท้จริงใช่ไหมฝ่ายเจ้าก็ยังได้รับการเคารพได้รับการปฏิบัติที่มันเป็นเหมือนตัวแทนรัฐอยู่มีการถวายความปลอดภัยเวลาแขกบ้านแขกเมืองมาเนี่ยแล้วก็มีเจ้ามีอะไรไปเป็นตัวแทนรัฐนะครับหรือการไปเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศเนี่ยเราก็ยังมีเจ้ามีอะไรอยู่ซึ่ง ผมคิดว่ามันเป็นการชนะร่วมกัน นะครับถ้าเราไปถึงจุดนั้นได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไปไม่ถึงเนี่ยมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มันพ่ายแพ้ไป
ผู้ปราศัยท่านต่อไปนะครับ คือผู้ที่ ยกระดับการชุมนุมนะครับ ในหลาย ๆ เรื่องเลย โดยเฉพาะเรื่องสถาบัน
ถูกต้อง
ครับ โอเค ขอ sound check เสียงพี่น้องก่อนจะพบกับทนายอานนท์หน่อยครับ ขอเสียงหน่อย
แฟนคลับล้นหลาม
การต่อสู้ครั้งนี้ เดิมพันมันสูง พี่น้องที่เป็นเด็กมัธยม ถูกเขาหมายหัวถูกเขาตัดคะแนน น้องๆนักศึกษาหลายคนมีคดีติดตัวเป็นคดีความมั่นคง หลายคนโดนคดีกดไว้ไม่ให้มีการต่อสู้ ทุกคนถูกบีบถูกสกัด ไม่ให้การต่อสู้ครั้งนี้ลุกลามบานปลาย ขอบอกพวกมันไว้ พวกเราทุกคนมันเป็นเมล็ดพันธุ์ มึงยิ่งหว่านยิ่งกระทืบลงดินมันยิ่งงอกงาม
มากสุดก็จะโดนฆ่าไหม คงไม่มีอะไรสูงกว่าโดนฆ่าป่ะ คือทุกคนเกิดมามันมีหน้าที่ อย่างผมเนี่ยผมมองชีวิตแบบโรแมนติกหน่อย คือไอ้รูป Facebook เราก็ใช้รูปจิตรภูมิศักดิ์ใช่ไหมผมคิดว่า เราทุกคนมันมีหน้าที่แล้วก็ทำไปตามหน้าที่มันส่วนจะตายก็ตายแค่นั้นแหละแต่ต้องระมัดระวังว่า คือตายให้ช้าที่สุดแต่พูดง่ายๆต้องระมัดระวังตายให้ช้าที่สุดแล้วก็ก่อนตายแล้วทำอะไรทิ้งไว้ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของจัดการเพราะว่าต่อให้เราไม่มีเรามันก็มีคนที่มาทำแทนอยู่ดีนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราทำไว้เนี่ยหมายถึงผมกับเพื่อนๆในเจเนอเรชันเดียวกันทำไว้ มันก็จะถูกส่งต่อไปอีกรุ่นหนึ่งอยู่ดี มันไม่มีการต่อสู้ชนะที่มันเด็ดขาดในรุ่นเราหรอกที่ว่าให้มันจบในรุ่นเราก็หมายถึงว่าปัญหาในช่วงนี้มันก็จบในรุ่นนี้แหละปัญหาใหม่ขึ้นมาคนรุ่นใหม่ก็ต้องไปแก้กัน